โอเค หลังจากที่เราเรียนเรื่องแรงกริยาและแรงปฏิกิริยาปฏิกิริยาใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็มีอีกแรงหนึ่งถ้านักเรียนสังเกตเห็นนะคะ ในชีวิตประจำวันเนาะก็คือแรงเสียดทาน นักเรียนรู้สึกไหมตอนที่แบบว่าจะเข็นของบางอย่างจะผลักของบางอย่างอะตอนที่กำลังจะผลักอะรู้สึกแบบผลักยากมากเลย ในขณะที่พอผลักไปแล้วอะมันเป็นไง มันรู้สึกว่าเออสบายกว่า ถ้ามีใครรู้สึกอย่างนี้นะคะ ถูกแล้วค่ะนักเรียนเก่งมาก ถูกแล้วเพราะว่าตอนผลักไปแล้วอะมันเคลื่อนที่แล้วอะมันสบายกว่าตอนที่ยังไม่เคลื่อนที่ ตอนที่ยังไม่เคลื่อนที่เนี่ยคือตอนที่ต้องออกแรงให้มากที่สุดเพื่อทำให้แรงเสียดทาน เออเพื่อชนะแรงเสียดทานของวัตถุนะคะ อืมเขานิยามว่าแรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ เพื่อต้านต้านนะคะ การเคลื่อนที่ของวัตถุไปบนผิว มีสองปัจจัย อันนี้เขาเฉลยมาเลยเนาะคือหนึ่งแรงที่ผิวกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากของวัตถุนะคะ และลักษณะของผิวสัมผัส แรงแรงที่พื้นผิวกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากของวัตถุนะคะอ่ะเดี๋ยวครูวาดให้ดู มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แรงที่ตั้งฉากนะคะ อันนี้วัตถุใช่ไหม อันนี้คือพื้นใช่ไหมคะ ตั้งฉากกับพื้นอะคือแบบนี้ถูกไหม อันนี้คือสี่เหลี่ยมคือตั้งฉากเห็นไหม ตั้งฉากกับพื้นคือแบบนี้นะคะ ตั้งฉากกับพื้นเนาะ โอเค แสดงว่ามันคือแรงที่กดหรือเป็นน้ำหนักของวัตถุก็ได้ใช่ไหม แต่ถามว่าน้ำหนักวัตถุอย่างเดียวถูกไหม ไม่ถูก จะต้องบอกว่าเป็นแรงตั้งฉาก เพราะว่าสมมุติมีคนมานั่งทับเนี้ย ก็ถือว่าเป็นแรงกดเหมือนกัน แม้จะไม่ใช่น้ำหนักของวัตถุถูกไหมคะ เออ แสดงว่ามันเป็นแรงที่มันตั้งฉากกับวัตถุเนี่ยแหละถึงมีผล เพราะว่ามันไง มันหนักขึ้นถูกไหม มีคนมานั่งทับมันก็หนักขึ้น เออ อีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของผิวสัมผัส ลากของไปยังพื้นลื่นๆ มีสบู่อะไรเงี้ยเต็มไปหมด อ่ะ เออ อยู่ในห้องน้ำย่อมลื่นได้ง่ายกว่าอยู่ข้างนอกใช่ไหม อยู่ตรงดินตรงหญ้าใช่ไหมคะ อยู่ในห้องน้ำที่แบบว่ามีสบู่แบบเต็มพื้นอะไรเงี้ย ลื่นง่ายกว่าถูกไหม หรือว่าเวลาเราย้ายของเงี้ย ถ้า เออลงล้างโรงเรียนอยู่แล้วขัดกันอยู่เงี้ย ถ้านักเรียนแบบว่า เออ จะลากโต๊ะเงี้ย เอาโต๊ะไปดันแถวนั้นอะก็คือไม้เสียผิด ก็คือโต๊ะมันจะลื่นได้ง่ายถูกไหมว่า มันจะผลักไปได้ง่าย แต่ที่จริงก็ไม่ควรทำเนาะ เพราะว่าไม้พื้นไม้มันจะเสียใช่ไหม อืม ประมาณนี้แสดงว่า เออ ก็ขอสรุปนะคะว่ามีสองปัจจัยหลักก็คือที่ทำให้แบบว่าแรงเสียดทานเนี่ยมี มีขนาดเพิ่มขึ้นนะคะ เออ ขนาดก็คือเออมีค่าเยอะขึ้นนะคะ ก็คือหนึ่งแรงที่ผิวกระทำต่อวัตถุเอ่อวัตถุในแนวตั้งฉากของวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของตัวมันเอง หรือมีแรงมากดทับ หรือว่ามีอ่ะมีคนมาเหยียบก็ได้อะมีคนมาเหยียบให้แรงมันกดทับมากขึ้นอย่างเงี้ย เออ นะคะ อ่ะสองก็คือลักษณะของผิวสัมผัส ถ้าเปลี่ยนกล่องไปอยู่บนไปอยู่บนทรายเงี้ย ก็จะขยับยากกว่าถูกไหม อะไรประมาณนั้น ซึ่งแบ่งเป็นแรงเสียดทานนะคะ แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ คือแรงเสียดทานตอนที่อยู่เฉยๆ กับแรงเสียดทานที่เคลื่อนตัวออกไปแล้วนะคะ แรงเสียดทานที่อยู่เฉยๆเนี่ยจะเรียกมันว่าแรงเสียดทานสถิต คำว่าสถิตเนี่ย สถิตอยู่ในใจทุกคน ก็คืออยู่ในใจถูกไหม เออ เทพารักษ์สถิตอยู่ในต้นไม้ ก็คืออยู่ในต้นไม้ อยู่กับที่ อยู่กับต้นไม้ เทพารักษ์ก็ไม่ได้ไปไหนถูกไหม เออ เป็นลักษณะนั้นนะคะ ก็คือเมื่อออกแรงแล้ว วัตถุไม่เคลื่อนที่นะคะ ถ้าวัตถุไม่เคลื่อนที่จะเรียกว่าแรงเสียดทานสถิต โดยเมื่อวัตถุเริ่มเคลื่อนที่เนี่ย แรงเสียดทานจะมีค่าสูงสุดนะคะ เรียกว่าแรงเสียดทานสูงสุด อารมณ์แบบนักเรียนจะผลักโต๊ะอ่ะ มันกำลังจะได้แล้วว่านักเรียนต้องออกแรงแบบปึ้งอย่างเงี้ย เออ คือถ้าอยู่โรงเรียนก็พอจะเดาบอกได้เนาะว่าแบบไหนแบบไหน อืม กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแรงเสียดทานจลน์นะคะ อีกอย่างคือแรงเสียดทานจลน์นะคะ แรงเสียดทานจลน์ เออ แรงเสียดจะเสียดทานจลน์ทำหน้าที่อะไรนะคะ ก็คือไม่ใช่ทำหน้าที่อะไร คือออกแรง เออ แรงเสียดทานขณะวัตถุเคลื่อนที่ มีสองประเภทนะคะ ก็คือแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจลน์ ขณะวัตถุเคลื่อนที่ มันคือแรงเสียดทานขณะที่วัตถุเคลื่อนที่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ดูข้อกอเนาะ อ่ะ อย่างอันเนี้ยแรงเสียดทานสถิตสองนิวตัน แรงดึงแรงดึงมันสองนิวตันอะแรงเสียดทานสถิตตรงเนี้ยมันก็สองนิวตัน แสดงว่ามันเป็นแรง อะไร เป็นแรงอะไร ครู ครูเพิ่งส่งคลิปไปให้ดูนะคะ เป็นแรงอะไรเอ่ย ที่ ขนาด เท่ากัน ทิศทาง ตรงกันข้ามกัน เกิดขึ้นบนวัตถุคนละก้อนกัน เป็นแรงกริยาและแรงปฏิกิริยานะคะ ตรงนี้ เป็นคู่แรงกันนะคะอ่ะนักเรียนอาจจะงงว่าทำไมถึงเป็นแรงปฏิกิริยากิริยาข้อสามได้ คือแรงดึงเนี่ยเกิดขึ้นที่วัตถุ แต่แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นอยู่ที่ อยู่ที่อะไร เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้ว อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนเห็นไหม เห็นอะไรไหม แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นที่ระหว่างพื้นกับวัตถุนะคะ เออ ซึ่งออกแรงไม่มากพอไม่ชนะน้ำหนัก ไม่ชนะแรงเสียดทานนะคะ มีแรงดึงสองนิวตันไม่ไป อ่ะ แรงเสียดทานสถิต ก็ยังสถิตอยู่ นี่ดึงไปเลยสี่นิวตัน แรงเสียดทานสถิตก็สี่นิวตัน ถามว่าวัตถุเคลื่อนที่ยัง ยัง ยังไม่เคลื่อนที่ นะคะ นี่ อันนี้เขาถึงบอกว่า แรงดึง สี่จุดห้า สี่จุดห้า นิวตันนะคะ แรงเสียดทานสถิตสูงสุด สี่จุดห้า นิวตัน ถ้าเป็นคำว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ย วัตถุจะค่อยๆเริ่ม เคลื่อนที่นะคะ จะค่อยๆเริ่มเคลื่อนที่แบบ เอ้ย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 แบบ เอาอะไรดีอะ ยกโต๊ะก็ได้ ยกโต๊ะหินอ่อนเงี้ย ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลย แล้วแบบว่ามีคนอีกคนมาช่วยเงี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขยับแล้ว พอเริ่มขยับอะเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเรียงลำดับแรงเสียดทานสถิตที่มีค่ามากไปน้อยนะคะ ก็จะเป็น เออ แรงเสียด ทานสถิต อัน อันนี้บอกไว้เฉยๆนะคะ มีค่ามากที่สุดถูกไหม มีค่ามากกว่าแรงเสียดทานจลน์ ยังไงจลน์ก็ยังมากกว่าสถิตนะคะ เพราะว่าสถิตเนี่ยมัน มันไม่ขยับเลยนะคะ แล้วก็เป็นแรงเสียดทาน สถิต นะจ๊ะ เป็นในลักษณะนี้นะคะ เอ้ย ต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุด ครูขอโทษ ต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะคะ อันเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย เป็นซะอย่างเงี้ย รู้สึกว่า <laughs> พูดไปแล้ว พูดอยู่หลัดหลัดแรงเสียดทานจนนะคะ กูขอโทษ อ่ะ แรงเสียดทานสถิตสูงสุดมีค่ามากที่สุดนะคะ มากกว่าแรงเสียดทานจน แล้วก็มากกว่าแรงเสียดทานสถิตนะคะ อืม ประมาณนี้ ส่วนของที่มันอยู่ในแนวตั้งนะคะ นักเรียนอาจจะแบบคุ้นชิน อันนี้เขาก็มีรูปมาให้ดูเนาะ นักเรียนอาจจะคุ้นชินกับแรงเสียดทานที่อยู่บนพื้นนะคะ อืม แต่เวลาเราแบบว่าถือของอะไรเงี้ย มันก็มีแรงเสียดทานถูกไหม ของมันไม่ไม่ลื่นลงไปอ่ะ คือสมมุติเรายกขึ้นนะคะ เรายกขึ้นเนี้ย แทนที่แรงเสียดทานมันจะลงใช่ไหม คือเราอ่ะ ต้านของที่ใหญ่ของแรงที่แบบว่ามีอิทธิพลต่อเรามากที่สุดก็คือแรงโน้มถ่วงถูกไหมคะ ทำให้เกิดน้ำหนักขึ้นเนี่ย มันก็เลยแรงเสียดทานสถิตนะคะ แรงเสียดทาน แรงเสียดทาน เออ มันสถิตเนาะ มันยังไม่ได้เคลื่อนไปไหน ขึ้น ต้านการตกนะคะ แรงเสียดทานพยายามต้านการตกของเรานะคะ อืม เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันนะคะ อ่ะ แต่ว่าเป็นไงเวลาเรามือจับอะ เราไม่ได้แบบมือจับมันขึ้นใช่ไหม มันเป็นแรงกดจากมือนะคะ แบบเราถือของเนี่ยมีแรงกดจากสองข้างนะ แต่ว่าของที่ แต่ที่มันไม่ตกลงไปเนี่ย เพราะว่ามันมีแรงเสียดทานพุ่งขึ้นนะคะ แทนที่มันจะพุ่งลงไปตามน้ำหนักของโลกเนาะ อ่ะโอเค อันเนี้ยรู้สึก รู้สึกแย่แบบว่า เออ ไม่ได้ทำในห้องอะไรเงี้ย คืออันนี้ครูสมมุติเนาะว่าให้นักเรียนออกแบบให้รถของเล่น ถนนให้รถของเล่นนะคะ ถนน โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ เออ โจทย์ไม่เคลียร์เนาะ คือแบบว่า ออกแบบถนนให้แบบเขาเรียกว่าไงอะ โจทย์เอาเป็นมีแรงเสียดทาน ให้รถขับปลอดภัยก็ได้อะ นักเรียนเคยเล่นไหม สมมุติมีรถของเล่นใช่ไหม ปกติเราก็จะเอาบนพื้นลื่นๆเนี่ยแหละ ทีนี้นักเรียนลองออกแบบถนนจากวัสดุพวกนี้หน่อย ทำยังไงให้แบบว่ามันมีแรงเสียดทานเกาะถนนน่ะ ให้ปลอดภัย โดยที่นะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าแรงเสียดทานน่ะ แก้ได้สองแบบก็คือ วัสดุ กับ กับอะไร กับแรงที่กระทำต่อ วัตถุในแนวตั้งฉากใช่ไหม ก็ลองลองดูถึง เออเอาเป็นว่ารถของเล่นเนี่ยมีแรงมากพอที่จะขับผ่านตรงนี้ไปได้โดยไม่มีข้อจำกัดละกัน นักเรียนบอกจินตนาการอีกแล้ว อืม อาจจะต้องเพิ่มส่วนนี้เยอะๆนะคะอาจจะต้องเพิ่มจินตนาการเยอะๆ ประมาณนั้นลองออกแบบถนนมานะคะใช้พวกนี้กระดาษทรายกระดาษลูกแก้วดินน้ำมันหลอด
ยังชอบเปล่าเฟล
ประมาณนั้น
นี่นี่นี่
ส่วนอันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนแรงเสียเอ่อเขียนแรงเส้นแรงเสียดทานนะคะ
เรียนแล้วเหนื่อยก็มากินน้ำท่อมได้นะ
ก็มันลากไปทางเนี้ยนักเรียนก็เขียนที่พื้นนะคะ มีน้ำหนักตกเมื่อกี้อะมันต้องมันต้องต้านน้ำหนักอะมันก็ต้องขึ้นใช่ไหม เออนักเรียนเขียนที่พื้นนะคะแต่ทุกสอนไปทางไหนครูขอละเว้นไว้นะคะ อืม แล้วก็มีให้นักเรียนเสนอแนะว่าสถานการณ์ต่อไปนี้ควรเพิ่มหรือ ลดแรงเสียดทาน กอไก่นะคะเขาบอกว่าลากโต๊ะที่วางบนพื้นฝืดโดยไม่ต้องออกแรงมาก อืมพื้นฝืดอะแต่ว่าลากโต๊ะนะนักเรียน ควรเป็นไงควร ลด แรงเสียดทานใช่ไหม เสียดทาน ให้ ลากโต๊ะได้ง่ายๆถูกไหม ลดแรงเสียดทานให้ลากโต๊ะได้ง่ายๆถูกไหมคะเพราะว่าลากโต๊ะบนพื้นฝืดอ่ะ โอ้ยมีอีกสองอย่างนักเรียนตอบประมาณนี้นะคะก็คือประมาณว่าจะลดแรงเสียดทานหรือว่าจะเพิ่มแรงเสียดทานนะคะแล้วทำเพื่ออะไร เอ่อไอ ช่างช่างไฟเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มแรงเสียดทานเพื่อให้เขาแบบว่ายืนอยู่บนไดอยู่ยืนอยู่บนบันไดด้วยความปลอดภัยเนาะ หรือว่าไม่ต้องการให้สินค้าตกลงมาจากรถเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มอะไร แรงเสียดทานเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ทำยังไงอะขนสินค้าท้ายรถบรรทุกอะ โอเคประมาณนี้ นะคะ